ไทยแล้วมันกระเด็นลงบนพื้นเชื้อบนพื้นของประเทศไทยเนี่ยอายุจะสั้นกว่าเชื้อบนพื้นของอู่ฮั่นแน่ๆเพราะอู่ฮั่นมันเย็นอุณหภูมิ 4-8 องศาเนี่ยมันอยู่ได้เป็นเดือนแต่ถ้า 60 องศามันอยู่ได้เป็นนาทีอุณหภูมิบ้านเราตอนนี้ก็สัก 30 แต่ 29 เราก็เหงื่อตกแล้วเนาะเชื้อมันก็น่าจะอายุสั้นลง เรื่องหลักๆตอนนี้คือความเข้าใจผิดว่าโรคนี้เนี่ยป่วยและตายติดเชื้อแล้วร้องห่มร้องไห้ คนติดเชื้อ100คนเนี่ย80คนหาย15คนอาจจะต้องนอนโรงพยาบาล5คนเนี่ยอาจจะมีอาการหนักจนเสียชีวิต โควิด 2019 ไม่ได้แพร่ทางอากาศกลไกของมันเนาะก็คือว่าเสมหะมันออกจากคนที่มีเชื้อลงไปบนพื้นผิวมันก็จะอยู่บนพื้นผิวนั้นน่ะอาจจะเป็นชั่วโมงเป็นวันขึ้นกับสิ่งแวดล้อมของพื้นผิวนั้นถ้าคนไปสัมผัสพื้นผิวนั้นตอนที่เชื้อมันยังไม่ตายแล้วเอาเข้าสู่ร่างกายก็จะเป็นได้ ระยะติดเชื้อถ้าเราไปซื้อของกับแม่ค้าถามแม่ค้าเท่าไหร่แม่ค้าบอก10 บาทแล้วเราจ่ายให้โอกาสที่จะติดจากคำว่า10 บาทเนี่ยมันจะน้อยต้องคุยกันนานพอสมควรจนกว่ามีวี่แววว่าน้ำลงน้ำลาย <laughs> จากฝ่ายหนึ่งจะกระเด็นสู่อีกฝ่ายหนึ่งได้อะ การใช้หน้ากากอนามัยทางการแพทย์ที่เราจะต้องไปซื้อกันแผ่นละหลายๆบาทก็จะดีกว่าหน้ากากผ้า แต่นั่นคือสำหรับทางการแพทย์ที่เขาจะต้องสัมผัสกับผู้ป่วยอยู่ตลอดเวลาหน้ากากอนามัยเนี่ยถ้ามีจำกัดเนี่ยควรจะเอาไว้ให้คนป่วยใส่คนป่วยมีเชื้ออยู่ในตัวเยอะถ้าเขาใส่เขาจะไม่แพร่เชื้อออกไปเพราะหน้ากากจะกันเอาไว้สำหรับคนที่ไม่ป่วยก็พยายามหาหน้ากากที่มันมีอยู่เช่นหน้ากากผ้าหน้ากากที่สามารถผลิตได้เอง ถ้าเราใส่หน้ากากผ้าเนี่ยโอกาสที่มือเราจะไปสัมผัสจมูกสัมผัสปากเนาะก็จะลดลงแต่ถ้าเราใส่หน้ากากผ้าแล้วเราเจอคนป่วยไอใส่เราเต็มๆเนี่ยนะหน้ากากผ้าก็คงไม่กันน่ะถึงแม้หน้ากากอนามัยทางการแพทย์หรือหน้ากากผ้าก็ตามถ้ามันเปียกจะต้องเปลี่ยนทันที ถ้ามันเปื้อนแล้วมือเราไปจับหน้ากากมือเราก็เปื้อนพอเราถอดหน้ากากออกแล้วเราเอามือมาสัมผัสหน้าตาเราก็จะได้รับเชื้ออยู่ดีลำพังหน้ากากเนี่ยป้องกันไม่ได้ 100% สิ่งที่น่าจะมีประสิทธิผลดีกว่าและก็ใกล้เคียงกว่าเนี่ยคือการล้างมือก็ล้างด้วยน้ำและสบู่นี่แหละดีที่สุดละ ทำไมเราถึงต้องใช้สบู่เพราะมือเรามันมีไขมันถ้าเราล้างด้วยสบู่ไขมันจับกับสบู่มันจะตกตะกอนถ้ามันจะมีไวรัสติดอยู่ที่มือน้ำมันก็จะช้าออกกรณีที่เราหาน้ำกับสบู่ไม่ได้ก็จะใช้แอลกอฮอล์เจลหลังจากที่เราล้างด้วยแอลกอฮอล์เจลเราต้องทิ้งเอาไว้ให้แห้งแอลกอฮอล์มันฆ่าเชื้อตอนมันแห้งไม่ใช่ตอนมันเปียก โอ้ แหวนป้องกันโรคถ้าเราเชื่อว่าอะไรป้องกันได้หมอไม่ได้ห้ามไม่ให้เชื่อก็เชื่อไปเถอะแต่สิ่งที่กระทรวงสาธารณสุขขอให้ทำอะค่ะต้องทำด้วยนะจะใส่แหวน ก็ต้องล้างมือนะจะห้อยยันอะไรก็ต้องล้างมือค่ะ